พาน ธูปเทียนค่ะพานของนักเรียนชาย ก็มีสัญลักษณ์ของวันไหว้ครูด้วยนะคะมีดอกเข็มมีหญ้าแพรก มีดอกมะเขือด้วย เด็กอนุบาลเห็นอันนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะแต่ห้องเช้าค่ะ ของนักเรียนหญิงค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ อันนี้คือ ข้าวตอกค่ะข้าวตอกที่เป็นสัญลักษณ์ของ วันไหว้ครูด้วยนะคะ น่ากลิ่นหอมมากเลย สวยค่ะนี่ก็สวยดูเขาทำ มีดอกไม้ด้วยหอมหอมดอก ใบเตยใบเตยมาทำเป็นดอกไม้ด้วย สวยมากเลย อ้ายสวยสวยค่ะ ความคิด <laughs> ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะ ที่ท่านได้ สนับสนุนในการทำกิจกรรมครั้งนี้ ของน้องนักเรียน อันนี้ที่มีขนมนะคะโอ้ยอนุบาลตื่นเต้นมากเลยเมื่อเช้านี้ โอ้ โหอย่างนี้เลยค่ะ ชอบขนม <laughs> แล้วก็เป็นอมยิ้มเลยนะคะเขาบอกว่าคุณครูจะได้ยิ้มได้ตลอด โอเค ทำเป็นนก ได้รางวัล ชนะเลิศความคิดสร้างสรรค์ค่ะ อนุบาลสามทับสี่ อันนี้เป็นพานธูปเทียนของผู้ชาย ก็จะมีสัญลักษณ์ของ อันนี้คือ ดอกมะเขือ ดอกเข็มหญ้าแพรก แล้วก็ข้าวตอกค่ะ ข้าวตอกก็คือข้าวตอกแตกบ้านเขาเนี่ยนะคะเป็นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ วัน ไหว้ครูอะดู ดูกันสวยๆค่ะ สวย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  ขอบคุณท่านผู้ปกครองนะคะ ที่สนับสนุนและเมตตา จัดสรรให้ห้องของคุณครูผึ้งค่ะ สวยมากเลยอันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ วันไหว้ครูเหมือนกันค่ะ นี่ ดอกนี้ ธูปเทียนมีหญ้าแพรก แล้วก็ดอกเข็ม เป็น ไอเดียที่ดีมากเลย